ปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะดินมันบ่ค่อยดีปานใดค่ะพี่น้อง ก็เลยเอาต้นที่มันใหญ่ไว้มาปลูกแซมค่ะ คือต้นช้ำสาเนาะ อันนี้ต้นประดู่ป่าค่ะ ดินมันบ่ค่อยดีค่ะพี่น้องเห็นบ่ น้องชายก็เลยสั่งจามจุรีมาให้ แต่ว่าม่วนรอดก็งามหลายอยู่ค่ะ แต่ว่าม่วนบ่รอดกะกะมันก็ใหญ่ซ่าก็รอดอยู่แต่มันก็ใหญ่ซ่าค่ะซุมนั้นเป็นน้ำขัง แต่ว่าส่วนมากที่ปลูกปลูกรอบก่อนนี่สิเป็นพะยุงกับประดู่ป่าหลายค่ะ เบิ่งคุณยายนั่งท่าคุณยายย่างบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง <laughs> มาให้กำลังใจ เนี่ยแถวนี้รอดหลาย อันสังเกตเบิ่งว่าทันคันมีหญ้างามๆแสดงว่าดินต้นไม้ก็ขึ้นเด้พี่น้อง คันหญ้าเขียวๆเนี่ย ต้นไม้ก็สิงาม อยู่ไสก็ยาย หน่อไม้บ่ คุณยายบอกว่าให้ไปเบิ่งหน่อไม้แหน่ว่าซั่น เดี๋ยวแม่น้อยสิย่างไปเบิ่งหน่อไม้ให้เลาก่อน บ่แม่นพี่น้องเขามาหาเบิดแล้วบ่เนาะ ฝั่งทางนั้นมันสิเป็นป่าหน่อไม้ค่ะ ตอนปลูกแถวนี่ บ่เป็นตารอดเด้พี่น้องแห้งแห้งตอนนั้น แต่กลับเป็นแถวนี่รอดหลาย อันนี้แม่น้อยเพิ่งปลูกไปเมื่อกี้นี่ต้นหนึ่ง แล้วก็ปลูกฝั่งนั่นค่ะ อีกสิบกว่าต้น ก็ปลูกทั้งหน้าอีก ห้าต้นค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเราสิ รอดหลายบ่ แถวนี้สิเป็น ประดู่ค่ะหิมสา เนี่ยหม่องนี้มันสิมีหนองสา แต่ว่าอันนี้บักกอกน้ำเด้พี่น้องต้นบักแซวนะนี่ เนี่ย ที่เขาดองอ่ะ เนี่ยมีหนองน้ำ เดี๋ยวสิไปเบิ่งหน่อไม้ให้คุณยายก่อน คนดวงดีไปหาหน่อไม้พ้อเห็ดบ่จักเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย นี่ก็รอดอยู่เด้พี่น้องเนี่ย แต่ว่ามันเหลือที่แม่หน่อยเพาะไว้เหลือหลายอยู่เด้ ต้นพะยูงอยู่บ้านนะ ก็สิเหลืออยู่เจ็ดแปดสิบต้นแต่ว่าแม่หน่อยบ่ทันมีแฮงมาปลูก และสิเบิดฝนก่อน นี่ป่าหน่อไม้โจด มีบ่หน่อไม้มีบ่ แสดงว่ามีพี่น้องมาหานำกันเนาะ เขาเจ้ามาหักเอา เห็นห้อยหักอยู่ เอาแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปหน่อยหาหน่อไม้ให้คุณยายคนจักบาท ขอบคุณนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ